อย่าบอกนะว่าเค็ม เค็มกี่มือ อร่อยไหม
สวัสดีจ้าพี่น้องเตยล่าแล้วค่ะ บัดนี้บอสกับซอก็สิเอากับข้าวพี่น้องซื้อมาให้ล่ะค่ะมากินข้าวก่อนเดินทางนะคะ กับข้าวเยอะมากเลยค่ะ วันนี้บอสกับซอเจริญอาหารมากเลยนะคะ
ไม่หมดแล้วก็กินนะบอยว่าดีกว่าไปซื้อ
ทำงานมาเหนื่อยๆ
ไปซื้อไม่ได้กินของอร่อยขนาดนี้
ทำงานมาเหนื่อยๆ แฟนคลับ
บางทีต้องไปตามหานะมันไม่ได้อยู่ด้วยกันนะของพวกเนี้ย
ดูแลเอาใจใส่
อันนี้อยู่ร้านนี้อันนี้ร้าน บางทีบอยแบกกับข้าวไปเนี่ยแบบ หนักมากเลยนะแต่ก็เอากลับ
มือนั่นน่ะมันเสียเนาะเอาว่างไว้หนาโรงแรมบัดนี้อั่นเขากับมาเอิญคุณแอนครับ
แจก
ลืมกับข้าวไว้อ๋อทิ้งแล้วค่ะวันนี้มันเสียแล้ว มันเป็นตลับมึงสิล่ะ
บอยก็แจกอยู่ให้ให้ปลัด
แล้วเขาก็ว่างไว้หนาห้องแหม
ให้ปลัดให้ให้พวกคอนวอย แล้วก็แดนเซอร์บางคนเขาไม่มีการขับก็แจกเขาให้พิจารณาเอา
กับข้าว ขนมหวานค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ขอบคุณที่ไม่
ถ้าพวกเนื้อแห้งทอดหมูแม่ต้อยทำมาให้มันก็อยู่ได้นาน
ปลาหวานแม่ต้อยอาจกินมาในเบิดเดี๋ยวยังเก็บไว้อยู่ เออหมูหวาน
เมื่อนั้นอาจารย์งอกกัน
<laughs> หนึ่งสอง สามคาบ ทานเยอะๆนะ
มันมันไม่อร่อยเนาะ มันต้องกินใช่
มาเด้อพี่น้องแซ่บครับ
มันอร่อยมันเสียรสชาติเลย
ยังมีอีกนะครับ แต่ว่าเราทานไม่หมด หลาย
เอา
มื้อนี้บ่เมา จุ่มจุ่มจึม
ใส่อะไร
มาแล้วสีซึมซึมแหมหนาแล้วสีแดง แต่ละเต้นดีดีอ๋อเต้นหลาย มาเด้อพี่น้อง
อ๋อ มือที่หูบอยบาดอ่ะ มันดึงแล้วมัน ไปกันสี่ความ
ทุกวันนี้มัน มันต้องแบบ ต้องมีสติแบบต้องต้องต้องรู้ตัวกับทุกครั้งที่จับเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเป็นยังไง ต้องคอยอยู่บ่ได้ตก
ถ่ายรูปไม่ได้เนี่ย ยำขนมจีน
ข้าวเม่า
มี